โรงเรียนวัดเขาวงพระพรหมสิทธิอุปถัมภ์ ได้ดำเนินการตามมาตรการการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ตามที่กระทรวงสาธารณสุข โดยกรมควบคุมโรค สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระบุรีเขตหนึ่ง และสถานศึกษา เพื่อความปลอดภัยไม่ให้ส่งผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยของครู บุคลากร และนักเรียนภายในโรงเรียน การจัดการเรียนการสอน ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยคณะครู บุคลากร ได้ทำการประชุมปรึกษาหารือ และหาแนวทางในการจัดการเรียนการสอน บนพื้นฐานของความปลอดภัย ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยท่านผู้อำนวยการได้มอบหมายให้คณะครูประสานงานกับผู้ปกครอง ผ่านไลน์กลุ่มผู้ปกครอง ในการทำความเข้าใจและติดตามภาระงาน ทั้งนี้ ครูได้จัดเตรียมเอกสารแบบฝึกกิจกรรมทักษะอาชีพของนักเรียน และการเขียนไทม์ไลน์ เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกสังเกต ฝึกปฏิบัติ และเกิดทักษะในการใช้ชีวิต ครูประจำชั้นติดตามความก้าวหน้าและผลงานของนักเรียนทางไลน์กลุ่มผู้ปกครอง โดยผู้ปกครองส่งผลงานของนักเรียนหรือกิจวัตรประจำวัน ทักษะอาชีพที่นักเรียนได้ปฏิบัติในแต่ละวัน ให้ครูได้รับทราบเพื่อนำมาสรุปผล ซึ่งได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองเป็นอย่างดี จากการดำเนินงานดังกล่าว ทำให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติ ลงมือทำ และช่วยเหลือครอบครัวตามความสามารถของตนเอง อีกทั้งนักเรียนยังได้ศึกษาค้นคว้าหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่สนใจ และปฏิบัติตามจนเกิดเป็นทักษะอาชีพ ทักษะชีวิต และสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้